สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตา แก๊สเตา kb5 นะครับของร้านตลาดไทยแก๊สนี่นะครับ รุ่นนี้รุ่นเงินทองไหลมาเทมานะครับเราจะพิมพ์ไว้เลยครับก็เนี่ยเป็นมงคลเลยนะครับแค่ซื้อไปก็เป็นมงคลแล้วนะครับแต่คุณภาพนะครับดีมากๆนะครับประหยัดแก๊สด้วยแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นต่อท่อท่อจะยาวกว่าท้องตลาดทั่วๆไปนั่นหมายความว่า ไฟ จะห่างจาก วาล์วที่เราจับนะครับและสามารถต่อให้ยาวอีกก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าจะไปต่อก็สามารถต่อได้รุ่นนี้แล้วหนาด้วยครับรุ่นต่อท่อนี่จะหนามันคล้ายๆว่าเตานี่เป็นรุ่นโบราณ เนี่ยเขาจะทำเตาหนามากนะครับรุ่นนี้หนาแล้วก็วาล์วก็วาล์วทองเหลืองนะครับ ทนกว่าวาล์วเหล็ก เพราะวาล์วเหล็กเนี่ยพอใช้ประมาณเดือน2เดือนซื้อไปเนี่ยก็จะเฟแล้วครับคือไม่สามารถจะ control ไฟได้นะไฟวุบวับวุบวับนะครับก็ของเราเนี่ยรับรอง control ทนแน่นอนและไฟสวยไฟสวยไฟเขียว ไม่มีเปลวส้มนะครับก็ชมคลิป รายละเอียดแล้วนะครับสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยตามเบอร์ข้างล่างหรือช่องทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเชิญชมคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ
สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาทดสอบเตานะครับรุ่นเงินทองไหลมาเทมาของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเป็นเตาสีทองเลยนะครับรุ่นเงินทองไหลมาเทมาเป็นมงคลจริงๆนะครับใช้แล้วเงินทองไหลมาเทมานะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเตาแก๊สเขาเรียกเตาโบราณสมัยก่อนเนี่ยครับสังเกตง่ายๆนะครับมาดูลักษณะทั่วๆไปเตาทั่วๆไปนี่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เขาจะเป็นรุ่นที่ว่า หล่อมาเลยนะครับตรงนี้จะติดกันไปเลยแต่ตัวนี้นะครับสังเกตข้อต่อเขาจะมีข้อต่อเพราะฉะนั้น ข้อต่อตรงนี้สามารถจะต่อให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับคุณลูกค้าต่อให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็ รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นต่อท่อนะฮะรุ่นต่อท่อเพราะฉะนั้นรุ่นต่อท่อเนี่ยเขาจะทำหนามากโดยเฉพาะ อันที่โดนความร้อนเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะหนา นะครับหนาทุกอย่างเลยครับรุ่นต่อท่อคือรุ่นโบราณนะครับเพราะฉะนั้นไฟก็จะสวยนะครับวาล์วเราก็ใช้วาล์วทองเหลืองแท้นะครับเนี่ยวาล์วทองเหลืองแท้ของไฮแก๊สเพราะของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับอันนี้เรามาสังเกตวาล์วทองเหลืองอย่างนี้ครับมาดูด้านนี้นิดหนึ่งครับถ้าเราวาล์วทั่วๆไปนะครับที่คุณลูกค้าเห็นในท้องตลาดเนี่ยสีเหลืองเหมือนกันนะครับแต่ว่าแม่เหล็กดูดติดนะครับสีเหลืองแม่เหล็กดูดติดหมายความว่าเขาเป็นเหล็กชุบสีเหลืองนะครับอันนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะครับของเตาเราเลยนะครับ ดูดไม่ติดนะครับดูดไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าเขาทำจากทองเหลืองแท้นะครับ การที่ใช้วาล์วเหล็กนะครับประหยัดต้นทุนแต่ผลของการใช้คือว่าประมาณเดือน2เดือนเนี่ยขี้แก๊สมันเป็นน้ำออกมาน้ำแก๊สเนี่ยจะทำให้ด้านในเนี่ย มี สนิมพอมีสนิมปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะปิดไม่ค่อยอยู่นะครับมันก็จะวุบวับวุบวับวุบวับไฟก็จะไม่นิ่งแล้วก็จะไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นของร้านตลาดไทยแก๊สก็เลยเน้นคุณภาพนะครับถึงแพงอีกสักนิดนึงนะครับแต่ว่าคุณภาพ ใช้ดีนะครับนี่ครับไฟออกมาสวยสีฟ้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับประหยัดแก๊สดีนะครับไฟตรงกลางสังเกตตรงกลางนะครับจะวนนะครับจะวนเพราะฉะนั้นไอ้วนอย่างนี้นะครับเวลาเราใช้เนี่ย ความร้อนเนี่ยเขาจะไม่หนีจากไม่หนีก้นหม้อนะครับก็จะทำให้ความร้อนเนี่ย เข้าได้เต็มที่พอความร้อนเข้าได้เต็มที่เนี่ยหมายความว่าเราก็จะ ทำอาหารได้เสร็จไวขึ้นประหยัดเวลาเพราะประหยัดเวลาก็คือต้องประหยัดแก๊สนะครับประหยัดแก๊สเพราะว่าร้อนได้เร็วกว่านะฮะแล้วก็ประหยัดแก๊สกว่าถึง 50% นะครับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามานะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นท่อยาวกว่าท้องตลาดทั่วๆไปนะครับก็เหมาะสำหรับที่ว่า คุณลูกค้าต้องการที่จะไปต่อท่อให้ยาวอีกสักประมาณสักนิ้ว2นิ้วเพื่อว่าจะได้ห่าง ความร้อนจะได้ห่างออกมาอันนี้เราก็ทำได้สำหรับเตาตัวนี้นะครับก็สนใจโทรเข้ามาตามที่เบอร์ที่ให้ไว้เลยนะครับแล้วเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้เตาอยู่แล้วแล้วเสียตัวนี้สามารถเอาไปเปลี่ยนใช้ได้เลยใช้สายเดิมใช้หัวเร่งอันเดิมใช้ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ